กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Motoring onair แล้วนะครับ แน่นอนช่วงนี้จะเป็น Motoring Update มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์อะไรที่ผ่านมาในรอบสัปดาห์บ้างไปติดตามกันครับ
บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัด จัดพิธีเปิดโรงงานผลิตรถยนต์ ฮอนด้า แห่งใหม่ในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดปราจีนบุรี อย่างเป็นทางการ โดยโรงงานแห่งนี้มีเทคโนโลยีการผลิตประสิทธิภาพสูง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพการผลิตและการส่งมอบยานยนต์คุณภาพให้กับลูกค้าในประเทศไทย และอีกหลายประเทศทั่วโลก ในพิธีเปิดได้รับเกียรติจากรองนายกรัฐมนตรี ดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ พร้อมด้วยรัฐมนตรี และคณะผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐ ร่วมเป็นสักขีพยาน ร่วมด้วยมิสเตอร์ชิโร่ ซาโดชิมะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย พันธมิตรทางธุรกิจและซัพพลายเออร์ของบริษัท โดยมีคณะผู้บริหาร Honda นำโดยมิสเตอร์ทาคาฮิโร่ ฮาจิโกะ ประธานกรรมการบริหาร CEO และผู้แทนกรรมการบริษัท Honda Motor จำกัดให้การต้อนรับ โรงงาน Honda ปราจีนบุรีได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิดส่งมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง ด้วยสมดุลที่เหมาะสมของทักษะฝีมือการผลิต และเทคโนโลยีอันทันสมัย โรงงานแห่งนี้จึงมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่ได้รับการติดตั้งในสายการผลิตเป็นครั้งแรกของ Honda ซึ่งรวมถึงนวัตกรรมสายการประกอบรถยนต์รูปแบบใหม่หรือ ARC Line ที่ Honda พัฒนาขึ้นและนำมาใช้ที่โรงงานแห่งนี้เป็นแห่งแรกของโลก ซึ่งมีสายการผลิตหลักทำงานร่วมกับระบบการผลิตแบบเซลล์ และยังมีการนำนวัตกรรมการผลิตอันทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของโรงงานผลิตรถยนต์ที่โยริอิประเทศญี่ปุ่นมาประยุกต์ใช้อีกด้วย โดยโรงงานแห่งนี้ได้เริ่มเดินสายการผลิต Honda Civic ใหม่เป็นรุ่นแรกในเดือนมีนาคม 59 ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เริ่มเดินสายการผลิตในสายงานการฉีดขึ้นรูปพลาสติกเมื่อเดือนตุลาคม 58 ตามด้วยสายงานการผลิตเครื่องยนต์ในเดือนกุมภาพันธ์ 59 และในอนาคตโรงงาน Honda ปราจีนบุรียังมีแผนจะผลิตรถยนต์ในระดับ Compact และ Subcompact Segment เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันสำหรับตลาดในประเทศไทยและตลาดส่งออกอีกด้วย นายดรุณแสงฉายรองปลัดกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยนางอัชราหอสมบัติรองผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครพันตำรวจเอกสุปัตจรจันทึกผู้กำกับกองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจจราจร รองศาสตราจารย์ดร.สุพจน์เตชวรศิลสกุลผู้แทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนายนินนาถชัยธีระพิญโยประธานร่วมคณะกรรมการโครงการคมนาคมอย่างยั่งยืน 2.0 กรุงเทพมหานคร ร่วมเป็นประธานแถลงข่าวการทดลองเชิงสังคมครั้งที่ 3 ของโครงการสาทรโมเดล โครงการสาทรโมเดลเป็นโครงการที่ริเริ่มมาตั้งแต่ปี 2557 ภายใต้ความร่วมมือของ 4 องค์กร คือสภาธุรกิจโลกเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน กระทรวงคมนาคม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยความร่วมมือในการพัฒนาและดำเนินโครงการจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคเอกชน 70 บริษัท และภาครัฐ ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ไขปัญหาจราจรแบบบูรณาการ ทำให้โครงการมีความคืบหน้าไปเป็นอย่างมาก นายนินนาถชัยธีรพินโยบอกว่าได้พัฒนาแอปพลิเคชัน LinkFlow เป็นเวอร์ชัน 1.1.3 เพื่อใช้เป็นเครื่องมือวางแผนการเดินทางในหลายรูปแบบ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเปรียบเทียบผลทั้งในแบบขับรถอย่างเดียว หรือใช้มาตรการจอดแล้วจร แล้วเดินทางต่อด้วยระบบขนส่งสาธารณะ BTS หรือ MRT ไปยังจุดหมาย ช่วยให้คาดการเวลาที่ใช้เดินทางได้ล่วงหน้า และเลือกวิธีที่ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด รวมถึงทราบปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์และพลังงานที่ใช้ในการเดินทางในแต่ละทางเลือก เพื่อให้ทุกท่านมีทางเลือกในการตัดสินใจใช้เส้นทาง และวิธีการเดินทางได้อย่างเหมาะสม โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LinkFlow เวอร์ชัน 1.1.3 ได้ฟรี ทาง App Store และ Google Play Store ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณนินนาถยังบอกว่าการทดลองเชิงสังคมครั้งที่ 3 ของโครงการสาทรโมเดล ได้รับอนุญาตจากกรุงเทพมหานคร ให้ติดตั้ง Loop Coil Sensor และ CCTV แบบ Thermal Sensor เพื่อตรวจวัดปริมาณการจราจร และนำข้อมูลแบบเรียลไทม์มาประมวลผลสำหรับการติดตั้งเวลาสัญญาณไฟแต่ละทิศทางให้มีประสิทธิภาพสูงสุด รวมถึงการสนับสนุนการใช้มาตรการบริหารจัดการจราจรให้คล่องตัวทั้ง 19 มาตรการ ภายใต้การสนับสนุนและดำเนินการโดยกรุงเทพมหานคร และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่จะเป็นส่วนสำคัญให้การทดลองแก้ไขปัญหาจราจรบริเวณถนนสาทรให้มีผลสำเร็จเป็นรูปธรรม
กรุงเทพมหานครนี่ถือว่าโชคดีที่ว่า รถติดเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนคือเช้ากับเย็น ส่วนช่วงเวลากลางวันหรือปิดเทอมเนี่ยไม่ติด นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเรายังมีความหวังที่จะสามารถแก้ปัญหาจราจรติดขัดให้มันคลี่คลายได้ ด้วยการร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐ ตามมาตรการ19 มาตรการที่เราจะทำการทดลองในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามัน ได้ผลเนี่ยท่านสามารถเลือกมาตรการใดมาตรการหนึ่งเนี่ยไปใช้ กับ บริเวณอื่นๆของกรุงเทพ แล้วขณะเดียวกันนี่ผมคิดว่าสาทรโมเดลนี่จะเป็นต้นแบบที่เราจะนำไป present ในงาน Habitat 3 ที่จะจัดขึ้นในกรุงเอกวาดอร์ในช่วงเดือนตุลานี้เพื่อเป็น แบบอย่างให้กับ มหานครอื่นๆที่มีปัญหาเช่นเดียวกับกรุงเทพเอาไปแก้ไขได้ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการ Make You Happy Journey สร้างสรรค์ความสุขในการเดินทางได้ที่ชั้น G อาคาร Empire Tower ถนนสาทรระหว่างวันที่ 13-17 มิถุนายน ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
นั่นก็เป็นสิ่งที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับสำหรับการ update ข่าวสารในแวดวงยานยนต์ที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด ซึ่งก็จะทำให้ท่านผู้ชมติดตามข่าวสารได้ไม่ตกเทรนด์นะครับไปคุยกับคนอื่นได้รู้เรื่องอย่างแน่นอนท่านผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้ในแฟนเพจของเราด้วยนะครับโดยเข้าไปใน
ครับ
facebook.com/motoringonair หรือว่าถ้าหาไม่เจอนะครับเข้าไปในช่องค้นหาใน Facebook แล้วก็ค้นหาคำว่า motoring onair อย่าลืมเข้าไปแล้วเนี่ยนอกจากติดตามความเคลื่อนไหวแล้วมาร่วมสนุกกันได้นะครับไปกดไลค์กดแชร์ภาพที่ผมจะถ่ายคู่กับคุณเจ
ครับ
รับสมุดโน้ตเก๋ๆนะฮะจาก KTM นี่ส่งตรงมาจากออสเตรียเลยนะฮะท่านก็สามารถนำไปเป็นที่ระลึกได้อันนี้เนี่ย Made in Austria จริงๆนะครับแล้วก็มี number ให้เป็นที่เรียบร้อยจะนำไปใช้หรือว่านำเก็บไว้เป็นที่ระลึกอันนั้นก็ย่อมได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
รวมถึงท่านผู้ชมยังสามารถติดตามรายการเราย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube Channel นะครับท่านเข้าไปใน youtube.com/astvmanagervideo หรือว่าค้นหา Channel ของเรา ASTV Manager Video เข้าไป Follow เข้าไป Subscribe กันได้นะฮะเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเวลาครับวันนี้เวลาของ
ครับ
Motoring on Air หมดแล้วนะครับผมแจ็ครณชาติคุณเจธีรวัฒน์รวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ